มานี่เร็ว
เบาๆหน่อยโชเฟอร์เบาๆหน่อย เบาๆหน่อยโชเฟอร์ เบาๆ
เหยียบนิ้ว
เอา มาทางนี้ดิมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ไปไหนแล้วไปไม่ได้แล้วเร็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 ว
มันสู้อ่ะ
เอา มาทางนี้
ไปดีกว่า
นั่นพี่หยกไปแล้วมาทางนี้มาทางนี้ เออมองกว้างๆกับโบเรียนไปดอกเออ ไปตามไปตามไปตามไป ตามพี่หยกไปเร็วตามพี่หยกไป ตามพี่หยกไปพี่หยกไปไหน พี่หยกไปไหนพี่หยกไปไหน ไหน เข้าไปได้เปล่า มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ อาจัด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 
วิ่งจนล้อหลุดเธอยัง